สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กนะคะ วันนี้พามาทำต้มกะทิสายบัว นะคะ ต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนึ่ง นะคะ เตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว ก็จะมี หอมแดงนะคะพริกไทยเม็ด แล้วก็กะปิ 3 อย่างนี้เราจะเอาไปตำโขลกเข้ากันค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บมีใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงจินดานะคะ เครื่องปรุงก็มี 2-3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ มี น้ำปลา น้ำมะขามเปียก แล้วก็ รสดีสักหน่อยหนึ่งนะคะ รวมไปถึงน้ำมันปี๊บ น้ำตาลปี๊บขออภัยค่ะ แกงกะทิต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มนิดหน่อย นะคะ เราไปตำเครื่องเพื่อจะผัดกับกะทิกันเลยค่ะ มาค่ะ ตำเครื่อง เอาหอมแดง กับ พริกไทยเม็ดลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่กะปิตาม อันนี้ ตำเพื่อจะ ใช้ผัดกับ กะทิ หัวกะทินะคะ กระเด็น ใส่กะปิลงไปค่ะกะปิก็สัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะอย่าไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะ เค็ม กลิ่นจะแรงด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาลงมือทำกันนะคะ ต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราไม่มีกะทิสดนะคะเราใช้ กะทิกล่องนะคะมันก็จะไม่มีหัวกะทิไม่มีหางกะทิอะค่ะ เราต้องใช้น้ำเปล่าผสมไปนะคะ ตอนนี้ก็ ใส่ เป็นหัวกะทิไปก่อนค่ะ เพื่อจะผัดกับเครื่อง ใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปเลยนะคะ ก็มี หอมแดง พริกไทยเม็ดแล้วก็กะปินะคะ ตำลงไปโขลกให้เข้ากันแล้วก็เอามาผัดกับหัวกะทิ ซะก่อน หอมหอมค่ะ กะทิก็หอม ก็เราก็จะผัด ให้หอมก่อนนะคะ ผัดเครื่องที่เราตำไว้กับหัวกะทิ ให้หอมก่อน ต่อไปเราเติมน้ำเปล่านิดหนึ่งเล็กน้อย ใส่นิดนึงก่อนนะคะ จากนั้นเราปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสให้จัดนะคะ ก็ใส่ ผงปรุงรสนะคะรสดีประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก่อน น้ำปลาประมาณ ช้อนโต๊ะดึงก่อนนะคะเพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บสักประมาณ ช้อนครึ่งนะคะ ช้อนครึ่ง ก็ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ค่ะตอนนี้เราคลุกเคล้าส่วนผสมปรุงรสเข้าที่แล้วนะคะต่อไปเราใส่กะทิลงไปอีกค่ะ ก็เป็นหางกะทินะคะ ใส่เท่านี้ค่ะแล้วที่เหลือเราก็จะเติมน้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าลงไป พอประมาณก่อนค่ะ นี่แล้วก็คน ให้เข้ากัน กะทิกล่องก็จะมีข้อด้อยของเขานะคะ ก็คือมันจะเป็นฝาค่ะ เป็นคราบ เหมือนกับว่าเขา กรองนอนก้นอะแบบนั้นนะคะ ก็ตรงนี้ก็รอให้เดือดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราเอา สายบัวนะคะ ที่เราเด็ดไว้แล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ วันนี้แม่เน้นสายบัวนะคะ เน้นผัก ใส่สายบัวเยอะหน่อย เดี๋ยวเขาก็ยุบค่ะ เพราะว่าเขา นิ่ม พอนิ่มแล้วก็ยุบตัว เราก็กดลงไป รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ น้ำแกงเดือดแล้ว สายบัวเริ่มนิ่มแล้ว ตอนนี้เราใส่ ปลาทูนึ่งลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาทูนึ่งที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ ตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แม่เลยใส่ทั้งตัว ถ้าตัวใหญ่ก็จะ แบ่งเป็นเสี้ยว หอมมากเลยค่ะ หอมหวนมากเลย หอมกะทิกับ กะปินะคะ ที่เราตำลงไป ชิม ขออนุญาตชิมนะคะ โอเคละ พอดี เปรี้ยวเค็ม หวานพอดี ก็ที่เหลือก็คือเป็นพริกแดงจินดานะคะ ใส่ลงไปให้ดู สวยงาม ใบมะกรูดค่ะ ฉีกลงไปเลย หอม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนึ่ง สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็ก ไปตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ มาค่ะ ตักเสิร์ฟกันเลย ควันขโมงเลยนะคะ หอมมาก หอมมากค่ะ บอกเลย กะทิหอม แล้วก็หอมใบมะกรูด สุดยอด ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ต้มกะทิสายบัวปลาทูนึ่ง สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็ก เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ชิมสายบัวก่อนนะคะ น้ำแกงอร่อยมาก นิ่มกำลังดี อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะ อร่อยชัวร์ FC ทุกท่าน อร่อยชัวร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กด้วยนะคะ FC ทุกท่าน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย